สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะครับมื้อนี้เนาะครับ มีปลานิลอยู่สองตัวเนาะครับพี่น้องมาจากตลาดนัดเนาะครับพี่น้องไปซื้อมาเนาะครับ บัดนี้บ้านเฮาจ่อยอีสานสิพามาต้มส้มปลานิลเนาะครับพี่น้องต้มแซ่บเนาะครับ หม้อก็ใส่ข่าใส่ตะไคร้ลงไปแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้องหม้อกำลังเดือดเนาะครับ กำลังใจเนาะครับพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกคนหลายๆเด้อเนาะครับที่มาเป็นกำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานอยู่ตลอดเนาะครับพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะครับการเฮ็ดอยากเฮ็ดกินก็มีแต่แบบบ้านๆเราเนาะครับ เราเป็นคนอีสานเรากินส่ำใดก็กินส่ำนั้นเนาะครับพี่น้อง เราอยู่เราก็หาอยากหากินได้ส่ำนี้เรา ก็กินส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง เนาะครับอีสานบ้านเราเนาะครับนะครับบัดนี้พามาต้มปลาเนาะครับพี่น้องต้มปลานิลเนาะครับ ฝากนำแหน่เด้อครับฝากบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ ยังอีกไกลเนาะครับ เส้นทางหนทางยังอีกยาวไกลเนาะครับพี่น้อง แต่ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านหลายๆเด้อครับเด้อเนาะครับที่มาเป็นกำลังใจให้บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับยังรักและคิดถึงบ้านเฮาจ่อยอีสานอยู่ตลอดเนาะครับ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับ นะครับผมก็สิคอยเติมกำลังใจบ้าน อ่าทุกๆบ้านเนาะครับที่มาหาเนาะครับที่มาติดตามผมอยู่ตลอดเนาะครับผม ซึ้งน้ำใจเนาะครับจากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนเนาะครับ วันนี้พามาต้มปลาเนาะครับพี่น้องซื้อปลานิลมาจากตลาดเนาะครับ ครับน้ำเริ่มเดือดแล้วเนาะครับ เดี๋ยวเราก็สิเอาปลานิลลงไปเลยเนาะครับพี่น้อง ต้มแบบตัดเนาะครับพี่น้องหั่น ครับพี่น้อง ใส่ปลานิลลงไปเลยเนาะครับ ต้มแบบบ้านๆเราเนาะครับต้มใส่เตาถ่านเนาะครับพี่น้อง ตัวที่หนึ่งลงไปแล้วเนาะครับ ตัวที่สองเนาะครับ แซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เนาะครับ ต้มปลาเนาะครับ ครับพี่น้องใส่ปลาลงไปแล้วเนาะครับ เราก็รอให้น้ำเดือดเนาะครับพี่น้อง พอปลาถูกน้ำร้อนนี่ก็สิขาดออกเนาะครับพี่น้องถ้าต้มแบบนี้จะแซ่บเนาะครับ ครับเห็นบ่เป็นเนื้อปลาแบบที่ว่า เราหั่นแล้วเนาะครับพี่น้องเราบ่ต้องหั่นให้ขาดครับ ก็จะเป็นเนื้อปลาแบบสวยๆงามๆแบบนี้เนาะครับ ต้มปลานิลเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ ใส่ส้มบักนาวเนาะครับพี่น้อง แล้วก็ตำแจ่ว น้ำพริกเนาะครับ เดี๋ยวรอหม้อเดือดก่อนเนาะครับพี่น้อง เราค่อยชวนปลาขึ้นมาเนาะครับ หลังจากนั้นเราก็สิใส่เครื่องปรุงลงไปเนาะครับ ใส่เตาถ่านเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ แก๊สเบิดเนาะครับ พอดีบ้านเฮาจ่อยอีสานแก๊สเบิดเนาะครับพี่น้องก็เลยมาทำต้มปลานิล แต่ว่าต้มต้มบ่ต้องเอาบ่ต้องเอาอ่าเครื่องในออกนี่แซ่บกว่าเนาะครับพี่น้อง มันจะออกรสชาติขมๆจักหน่อยเนาะครับ พอเริ่มเดือดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาปรุงเครื่องกันเนาะครับใส่เกลือลงไปแล้วนะครับ ใส่บดหัวหอมใส่ตะไคร้ลงไปแล้วเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้องเครื่องอยู่ข้างล่างเนาะครับ ปลาก็เริ่มขาดแล้วเนาะครับ เพราะว่าถือความร้อนเนาะครับพี่น้องปลาก็สิเริ่มพลอยเนาะครับพี่น้อง ครับ เราบ่ต้องหั่นให้ขาดเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าหั่นให้ขาดปลามันปลามันอาจสิแตกเนาะครับ ก็เฮ็ดให้ปลามันแตก ครับเราหั่นเราหั่น ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องหั่นหั่นแบบบ่ต้องให้ขาดเนาะครับ เฮ็ดกินแบบบ้านบ้านเนาะครับพี่น้องครับยังเป็นตัวอยู่เนาะครับพี่น้องต้มแบบนี้แซ่บครับ เดี๋ยวก็สิปรุงรสเลยเนาะครับพี่น้องใส่ผงชูรสใส่ อ่า ใส่น้ำปลาเนาะครับพี่น้อง ใส่ส้มมะนาวเนาะครับ การปรุงนี่ก็สิรู้เบิดทุกคนเนาะครับพี่น้องเอาถ่ายให้เห็นแต่ส่ำนี้ก็พอเนาะครับ เดี๋ยวปรุงเสร็จค่อยไปเบิ่งใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะครับค่อยไปกินข้าวนำกันเด้อครับ มาบาดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งต้มปลานิลสุกแล้วเนาะครับใส่พริกใส่หยังแล้วเนาะครับพี่น้อง เบิ่งโลดครับพี่น้องพู้นน่ะ หัวปลานิลเนาะครับพี่น้อง เริ่มเปื่อยแล้วเนาะครับ มามาครับพี่น้องกินข้าวกับบ้านเฮาจ่อยอีสานครับ แซ่บๆนำกันเด้อครับมื้อนี้ ต้มส้มปลานิล ต้มส้มปลานิลครับมื้อนี้ แซ่บๆนำกันกับบ้านเฮาจ่อยอีสานครับ ปรุงแห้งแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เปื่อยคักขนาดครับพี่น้องปลาสองตัวเนาะครับพี่น้องซื้อมาจากตลาด